ดุจแสงทองส่องนำใจไทยทั้งชาติ บรมนาถพระพันปีศรีสยาม ทรงคลายทุกข์เพิ่มสุขทั่วเขตคาม ด้วยจริยวัตรอันงดงามเพื่อแผ่นดิน พระนำไทยให้ชำนาญการศึกษา พระนำไทยก้าวหน้าด้านศาสตร์ศิลป์ พระทรงงานสาธารณสุขเป็นอาจิน ดุจองค์อินพาสยามงามปัตภี ฤกษ์ 12 สิงหามาบรรจบ วาระครบสุภมงคลพระทรงศรี ปวงประชาขอบังคมสดุดี พระชนนีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยประสบนิกรชาวจันทบุรีทุกหมู่เหล่า